ບໍ່ມີ.
น้องแคนมาขัวจุจีเนาะ สบายดีจ้า น้องแคน
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ได้อยู่บ่ขัวจุจีนะ ฮะ
บ่เห็นช้ำ
เพิ่นนี่ก็เฮ็ดจุจี ฝนตกแล้วยันว่าได้ มาเบิ่งเพิ่นบ่เห็นมี บ่มีบ่ลูก นี่ยังก้นจุจีสิกงโก้ก้นไป
โอ้ แข็งกันแล้ว เจ็บแขนอยู่
สบายดีพี่น้อง พบพ้อกับบ่าวแขกยามเช้าอีกเนาะ หาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย เห็นน้องแคนขัวจุจีแล้วก็เลยมาเลาะขัวเบิ่ง แต่ว่ามันได้ เพิ่นว่า คุยเป็นแต่มีคือบ่มี ตัวหนึ่งพี่น้อง
ไปก้นทั้งกี่หัวเถิกคุณ
ผู้ใดนี่เนี่ย
สบายดีพี่น้องค่ะ
มาเบิดครอบเบิดครัว
มาคุ้มคนก้นจุจี
โอ้ ตอนก้นจุจีก็สิมาคุ้ม
เอ้า น้ำก็บ่ใส่ ก็คุ้ม แต่ว่าน้ำแน่เนาะ บักหำจุจี ก้นจุจีก็บ่ใส่น้ำ น้ำก็บินลงคุยมันอีก
ถ้ามันได้มา มันบ่ได้ดอก
มันมากได้ทางนั้นนะ ทางหมู่เฮาคังว่าเถิก
คังอยู่คังพุ ไก่ได้สิไป
ได้เสร็จแล้ว คนท่านนี้แล้วเขาก็ท่านช่วย
ช่วยเขาจังไปเนาะ
ไปโลดจุ๊บเจ้า
เออ
ต้องแก้ม
อ้ายสิไปเซ็ง
ไปเซ็งโฮงเฮียน ปิดเทอมแล้วพี่น้องเอ้ย ไปเซ็งมื้อนี้
อีตานี่นะ
โอ้ย เพิ่นสิฮู้ว่ามันสิอยู่บ่
เอา
มันก็ติ่งยักๆอยู่
เซ็งมื้อนี้แล้วก็ปิดบ่เทอมน่ะ
บ่ มื้ออื่นดิ
มื้ออื่นก็ยังเซ็งอีกบ่ สิได้ขึ้นห้องเขาอยู่บ่เด้
เขาสิจ่งไว้หยัง
เห็นว่าเซ็งบ่ผ่านก็บ่ได้ขึ้น
ระดับเฮาแล้วว่าแม่ จ่งเขาไว้หยัง เฮ็ดไข่ก็บ่โผล่ไปเว้ยอยู่นี่
บ่มานเด้อเซ็ง
บ่มี แค่นี้มันดินแห้ง ไปไปก้น
ไปส่งอยู่ก้นทางนาบ่ เออ เออ เออ
ห้ามจะกินข้าวแล้วนี่
สิพากันออกไปขัวจุจีอยู่ท่งเนาะพี่น้อง ถือคุถือเสียมคักแน่ ทั้งบ่องงัวเถิกขี้ แม่น้องแคนก็เลาะป้อนข้าวน้องคุณทวีไปเลย น้ำเต็มหนองเลยพี่น้อง ไปทางใดลูก เลาะกินข้าวบ่ เลาะป้อนข้าว กินข้าวชมวิว อร่อยไหม พี่น้อง หนองบัวค่ะ น้ำเต็มเลย ปีนี้นะ ซ้ำสิน้ำเต็มแต่หัวปี
แกงหัว
พือก็ขึ้นหลาย เอาบัวก็สิยาก น้ำหลาย
ฮักในก้อนนี่เมื่อกี้รถมาเลย เอามา มา มา
หนองลุ่มนี่ก็เป็นหนองบัวคือกัน
โอ้ย มึงในหมู่ปลาซิวนะคะ
อยู่ไส เออ
มันแถวเลิก
เมื่อวานนี่มุกเคยสอนในมุมน่ะกับน้องแคนน่ะ
เราต้องคันสอนเลิกแล้วนี่ต้องชวนเบาดวง
เบาดวงใครแล้วก็สิอยากลง
เบาดวงย่านน้ำบ่
มีแต่หัว อันนี้ก็ฮั้วบ่อนมาเฮ็ดตอนมาเฮ็ดกับข้าเจนี่โนน เฮ็ดฮั้วสิบ่อนขังงัวปีนี้ สิบ่ได้ดำนานะ ดำช่วงวักลุ่ม เออ ปล่อยงัวออกก่อน จึงสิมาก้น พี่น้องเอ้ย น้ำนาก็มีแล้ว ฝนตกแฮงวานซืน มื้อบุญมันคึม เฮ็ดเอาก้าก็ได้แล้ว มันยังหัวปีเนาะ ไขฮั้วแน่ ให้งัวออก เห็นอีกแล้วพี่น้อง คุ้ยขี้งัว นี่บ่หลาย คุยไป
ข่อยมาคนมื้อน่ะคือมากแท้
บ่แม่นขี้ควายเนาะ
อุ้ย ปกติผู้หาแย่แมงสาบนี่ บ่มีหมากม่วงพร้อมหมาก ฝนตกผัดบ่มี
เลาะหาก้นจิหล่อดอกพี่น้องเอ้ย
จิหล่อก็น้อยๆ นะ
พี่น้องเอ้ย มาหาก็บ่ได้จิจี้ ได้น้อยหนึ่ง จิหล่อก็ได้ 10 โตนี่ก็จักฮอดหรือบ่ หาก็อึดพี่น้องเอ้ย มาอยู่ในป่า หาหยังก็แต่บ่ได้ หายาก สิเมือละบัดนี้ เห็นน้องแคนขุดแล้วนึกว่าสิได้ เลยมาหาเลาะต่อ มาผัดบ่ได้ เมือก่อน น้องคุณทวีกับแม่ยังบ่ทันมา ยังอยู่ป่า พี่น้องเอ้ย เห็นลูกปลาค่อน้อยที่ในหนองนี่ยั่วๆ อยู่ สิลงไปตักได้บัดนี้ พี่น้องจ๋า เชมา พี่น้องเอ้ย เห็นลูกปลาค่อแล้วสิให้น้องกิน น้องคุณทวีนอนถ่าในสระ เพราะว่ามันบ่มีไผสอนนำเนาะ เอาแยงมา ยั่วๆ อยู่พี่น้อง นี่ นี่ คันสิได้เด้อ
ถ่าข้าวเดียวลูก
ถ่าข้าวเดียวเด้อลูกเด้อ
คุณทวีหายก็จังเบิ่ง
เดี๋ยวพาเจ้าน่ะลงไปทางพุ้นเจ้า อยู่ ไปทางพุ้น น้ำปดออกเจ้าก่อน ให้มันได้เด้อ ให้ไปกดจุดจี้ก็บ่ได้ ให้น้องคุณทวีนอน
พานอนเพิ่นน่ะนะ
พ่อกับแม่สิหากินเด้อลูกเด้อ เพราะว่าน้องแคนก็ไปโฮงเฮียนแหละ ตากล้องก็บ่มีแหละ ก็เลย ผู้สิสอนก็ให้แม่น้องแคนมาสอนนำ
อย่าเข้าลูกอย่าเข้า มา มา ค่อยลงไปทางไหน
จะลงไปทางนั้น นี่ใส่หม่องมันอยู่นั่น
อย่าเข้าบ่ครับ โอ้คน
พุ่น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  ไปไว้ย่างไว้ไว้
ไป
ไว้ไว้
เจ้า ใส่ มันลอยเลย จะสิได้จักตัว
ได้อีหยังอยู่บ่ได้
โอ้ย มันฆ่านะ ฆ่าผักกอด
นี่ลูกข่อยนอนอยู่ ฮอดบ่ได้
มันสิได้บ่เฮ้ย อันนี้
พูดมันไปฮอดพูดแล้วบ่จ้าง
บ่ อย่าเอาไล่ไปเด้อ
เออ
อยู่ในนี่แหละป่านะ นี่ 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 ค่าผักกอดอันนี้ นี่ นี่ หัวป่าทองขยะ
เอาตักไหม ตักไหม
บ่ได้ เจ้าต้องซ่อมใหม่
ตักไหม อยากได้เองเด้
อยากได้ก็บ่ได้เขา
อยากได้จะย่างไปทั้งพุ้น
โอ้ย แท้นั้น ย่างก็
เจ้าน่ะซ่าเฮ้ย ซ่ากระเดาะคือเต่านี่ โอ้ย มันในลูกข่อยลงมาชีวิตชาตินะ
ไว้ไว้
นิสัย
มันสิได้ยังมีผักกอดนี่
เลี้ยวกันแล้วบัดนี้ ไม่ไว้เนี่ย นิสัยบัดนี้คือบ่เห็น
มันก็มุดอยู่ในผักกอดนี่แหละเฮ้ย
เอา เอา น้องคุณทวีสิตกน้ำ ย้อนลูกปลาคอน้อย
เอาแยงนี่
เอามา มา มา เอาขึ้นมา
มันก็สิลงมาสอนและแอวนึง แอวลงไปสาดเลยนะ เอ้า
ปงไว้ ปงไว้ โอ้ย ลูกเอ๋ย ถอยลงมาเห็ดแก่แด้อยู่
อุ้ย เขาขี่เลยจะอยู่ได้นะ ปากคนกินเขาท่านได้ช่วยหนา โอ้ย ได้หมอก็ได้
สอนลูกปลาข้อก็บ่ได้ มันคาผักปอดนะพื้น นี่เลยบ่ได้
มันรอดพื้นได้อยู่
เพราะมันกระโตใหญ่เลยมันนั่นนี่ปลาข้อน้อยกะ ซ้ำนี่แล้วมันแห่ ไม่ใช่ปะ ไม่ใช่
กาปาก
โอ้ย หาอิหยังกะแต่พาวบ่ได้พี่น้องเอ้ย เร็วกันย้อนก็มันลูกตกน้ำ
หมงบ่พาวกับเพื่อนลุงพงษ์ผู้อีเพาะจ้ะ
มีแต่ซื้อกินบ่
โอ้ย หัวลูกก็ได้
เมื่อบ่เอาดอกลูกปลาข้อก็ได้สองโต
ลงทุนให้บ่ทำนอนถ่า
ลงทุนให้ลูกนอนถ่าก็บ่ได้
ลูกจะมาไล่ลงออกไปสา
มันหก เผื่อบางนั้นมีแต่น้องบัว
บ่ได้ คันมี
คันเอาสวิงนะจักว่าสิได้บ่ จักมาตักจุ้ยเอาแล้วนะ อันนี้แย่งแล้วมันอันน่ะ มันกว้างโพด
มันลูกแย่งมันบ่จม
เสียดายเด้เนาะ
เอาเด้อ คู่เพิ่นน่ะถิ่มบ่ได้ละถิ่มคู่กับเทียม
คู่อยู่ไสสะบัดนี้
เด้
เอาคุเมื่อกันนั่งเลย บัดนี้ได้บ่าวดวงมาสอนนำเนาะ เอิ้นเพิ่น เพิ่นมาผูกงัว
ไอ้เต่านี่ โอ้ย เยี่ยม สอนปลาลูกคอกพอได้ มาให้บังคับเบิ่งแหน่ ท้าวคุณทวีอยากเบิ่งเต่า
อุ้ย ในหนองบ่าวแขกก็มีเต่าพี่น้อง
ลาวอยู่นำเต่าบนมืออยู่ แต่ว่าบ่แม่นเต่าแบบนี้ <laughs> เออ ตัวใหญ่กะเนาะ
เสือเบิ่งมันมีแขวอยู่เต่าน่ะ
ว้าย เฮ้ย จกเบิ่งรูปปากมันน่ะ
เต่า
เบิ่งคือท้องมัน
เต่าน่ะกะบาดพี่น้อง
โตเด้อ
มันแม่นบ่ดวงมันบาดอันนี้นะ
เออ
ไม่ใช่แต่ซีนมันอยู่ในสาย
ในไหนแล้วเหรอ แข้งขามันก็ได้
บาด
เออ เล็บมันน่ะแหลมๆ
เหี่ยวจวดเลยบางหนึ่งนี่
พี่น้อง บ่าวแขกก็บ่เคย คือมีลายกว่านี่นะ
หางเต่า อ๋อ
เอ้ยเอ้ย มันตอดเป็นได้นี่เนาะ
เอ้า ผ้าบ่ห้องบ่ได้เช่าเด้อ
แม่นบ่
มันครบนะ
เอาลงน้ำให้มันเก่า
มา มา มาเบิ่งใหม่ มาถ่ายเอาใหม่ เต่านะ เอา
เต่าพี่น้องจ้า ยังโตสิถ่ายไหม
อ้าว คอยถ่ายกับมันนั่นบ่ ยันได้เอาขึ้นปก
เต่าหน้างามจ้า อุ้ย ก้นมันก็อ่อนๆ ยุ่ยเลย เอาเมืออ้อมบ่ดวง
ว้าว
เฮ้อ อ้อมเต่าจักว่าแซ่บ
บ่เคย
อ่อนขนาดเว้ย เอาลง ถ้าจกทางนี่นะมันสิครบอยู่บ่เนาะ พี่น้องเอ้ย มาหาจุดจี้กับหาสอนปลาลูกคอกกับบ่ได้อีหยังเลย ได้น้อยเดียวนึง ได้แต่อันเต่า เอาลงน้ำน้องละพี่น้อง พี่น้องเอ้ย แนวอยู่แนวกินก็ได้บ่หลาย นี่ไปหานะ บ่าวแขกมาหากินบ่มาน แต่เท่านี้แหละ สิขอเก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้เนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องบ่าวแขกแหน่เด้อ ขอขอบใจ เพื่อให้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะ